วันนี้เราก็จะไปกินส้มตำกันนะที่แห่งหนึ่งนะจ๊ะ นี่คือหมูน้ำตกเขานะคะ นี่อร่อยมากนะคะ ของร้านนี้จะรู้ดีกันนะคะ นี่คือส้มตำปูม้าจ้า นี่ก็คือแบบโหรสชาติจัดจ้านปีกไก่เขานะคะ อร่อยสุดนะคะ นี่น้องส้มกินแบบ ก็อยากทำคลิปยาวนะคะ เพราะว่า อาหารเขาอร่อยแล้วก็ รสชาติดีจริงๆนะจ๊ะ ก็เลยจัดคลิปยาวเลยจ้า มาทานด้วยกันทุกคน หมูน้ำตก ข้าวเหนียวเส้นเล็กลวกนะคะ ลวกใส่แบบกระเทียมใส่ซอสนะจ๊ะ นี่คือปูม้าจ้า ก็ให้มาหนึ่งตัวเนาะ ก็กินพอหายอยากนะ นี่คือส้มตำปูม้านะจ๊ะ ก็กินแบบเราก็กินอย่างเดียวเนาะ ถือกล้องมือหนึ่งนะคะ แล้วก็กินมือหนึ่ง ความพยายาม นี่คือเส้นเล็กลวกจ้า นี่ก็ กินแบบอร่อยนะคะ ก็ทำแบบอร่อยมากเลยรสชาตินะคะ หวานดัน เปรี้ยวเค็มมันเป็นลักษณะแบบปูม้าส้มตำปูม้าเนาะ ไม่ใช่ปลาร้านะ ไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ รสชาติอร่อยมากๆ วันนี้ไม่ได้มีปลาร้านะจ๊ะ อ่ะ พูดไปก็น้ำลายไหลไปอีกนะจ๊ะ ตอนนี้นะจ๊ะ อ่ะ ก็กินกันเลยนี่ข้าวเหนียวส้มตำหมูน้ำตกนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะ มองไม่เห็นอาหารบนจานเลยนะคะ ก็กินประมาณแบบว่า ถือโทรศัพท์มือหนึ่งนะคะ แล้วก็กินมือหนึ่งทำคลิปนะคะ กินแบบ อร่อยอร่อยเขาอร่อยจริงๆนะคะ คืออาหารพวกส้มตำหมูน้ำตกประมาณนี้อร่อยที่สุดนะจ๊ะ ช่วงนะเวลากลางวันนะจ๊ะ นี่ก็ทำคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อวานจ้า ก็ อร่อยคือเก่านะจ๊ะ กินอะไรก็อร่อยทุกอย่างนะจ๊ะสำหรับ น้องส้มเด้อจ้า ส้มเปรี้ยวพากินพาเลาะนะจ๊ะ วันนี้เลาะมาที่ห้างห้างหนึ่งมากินส้มตำนะคะ ก็กินไปทำคลิปไปนะจ๊ะนี่ให้ดูว่าส้มตำเราหน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ก็ให้เห็นหน้าตาคนกินเนาะนี้ปีกไก่เขาแบบ ปีกไก่อบน้ำผึ้งจ้า อร่อยจ้า เขาทำแบบออกมาได้อร่อยมากเลยนะคะ ปีกไก่อบน้ำผึ้งให้ดูว่ากินเป็นปีกเลยนะคะ ทีละเลยนะจ๊ะ จะขายแค่ปีกไก่อย่างเดียวนะคะทุกคน อร่อยแบบสุดมากเลยนะทุกคน สามารถกินส้มตำได้คนหนึ่ง2 จานเลยนะคะ กินนะ มีกะหล่ำปี แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ผักข้างเคียง ค่ะ ก็วันนี้ไปซื้อสินค้าที่ห้างของเขานะคะ โอ้ส้มตำอะไรมันอร่อยยืดยาดอะไรขนาดนี้นะจ๊ะ ก็ได้แวะทานทุกครั้งนะคะ ถ้าไปที่นี่นะคะ แวะทานทุกครั้งที่ผ่านไปนะคะสำหรับ นักกินอย่างเรานะจ๊ะ